ไปเร็วอาเธอร์ นั่นแหละ ขอบคุณนะ อาเธอร์ ไปกันเถอะอาเธอร์ ไปกันเถอะ แล้วเงินล่ะ อาบิเกลให้กุญแจกูมา เฮ้ยกูลงไปกูตายใน5 นาทีแน่ กูมีครอบครัว สำคัญกว่าเอ้ยมึงพูดถูกแต่ อยากได้เงินใช่ไหมลงไปเลย กูต้องไปหาครอบครัวกูคนส่วนใหญ่นะครับจะเลือกไปช่วยจอนแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนครับผมไปเงินครับ <laughs> นี่ ไอ้สัตว์คนส่วนใหญ่จะเลือกช่วยจอนนะผมเอานี่ไป และนี่ แล้วไปซะ เจอกันใหม่จอห์นมาสตัน ปลอดภัยนะ มาครับ เราเปลี่ยนแบบบ้าง ดัด เฮียไมก้า มึงมาหากูเลยเวน ดัดเฮียแม่งประกาศศักดาเลยไอ้เฮียไมก้า มึงมาหากูเลยเวน ไอ้เฮียเพลงไอ้เฮียบีดแม่งดีละ ไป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  ตาย <laughs> ปิดไฟ ตาย ไป ดัด คนส่วนใหญ่นะครับจะเลือกไปช่วยจอนแต่อันนี้เราจะมาเอาเงินบ้างอันนี้จะจบแบบค่าความดีนะครับผมอันนี้ค่าความดีสูง เดี๋ยวผมคิดว่าคลิปหน้าจะลองแบบจบแบบเพี้ยว่าผลจะเป็นยังไงนะครับผม ไป วิ่งไปหาไอ้เหี้ยไมก้า ไมก้าจอมทรยศ ไปไปไป กูรอที่จะฆ่ามึงมานานแล้วไอ้ไมก้า ไปไปไป เอ้ยแม่งมีมาเพิ่มอีกไอ้เหี้ยไม่มียาอีกมีไอ้เหี้ยเอ้ย ยาหมด ตาย เฮ้ยมีด้านนี้ เรียบร้อย ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว อยู่ซ่อนได้แล้วไอ้ไมก้า เอาเหนื่อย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  เดี๋ยวเดินธรรมดากัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลองแบบจบเฮีย ดูผลลัพธ์แต่ละผลลัพธ์ของเกมนะครับไอ้ไมก้า ไปเอาเงินครับ เล่นอะไรใหม่ๆบ้าง แต่ผมชอบจบแบบไปช่วยจอนมากกว่านั่นคือเนื้อเรื่องที่แบบจบดีที่สุดแล้ว อันนี้น่าจะลองลงมาเรามาดูกันค่ะผลมันจะเกิดขึ้นยังไงถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกอันนี้นะครับผม หีบ โอ้ย หีบนี้ป่ะ อะไรอะจิวเวลรี่ เชงครับ โอ้ ได้เงิน13เหรียญ โอ้ ไหนดูไหน อ๋อนี่ แล้วกูต้องเอายังไง เอาไอ้เหี้ยฟังไหนวะ เอาฟังนี้ grab เอาเงินแล้วไปหาจอนมาได้แล้ว มาครับ ไอ้เหี้ย42,000โถยดัดมึงกูได้20,000แม่งก็พอแล้วเว้ยโอ้โห40,000ไอ้เหี้ยหมายว่ามึงโกหกอะดิที่ผ่านมา มึงก็ไม่ต่างอะไรจากคนโลกอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไปครับออกไปจากถ้ำกันดีกว่าเอ้าทำไมไม่เดินเดินสิ ไปครับ เอาไปให้จอน ไป เอาไอ้เหี้ยไมก้า ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งแทงอาเธอร์ โอ้โห ไปไกลๆไม่ได้เหรอไอ้ปอดดำ มึงควรจะไปกับเพื่อนมึงไอ้มาสตัน แล้วปล่อยเงินไปแน่นอน ไอ้สัตว์ กูคิดว่ามีแค่มึงกับกูแล้วกูกับมึงแล้ว กูกับมึงยังมีงานที่ยังสะสางไม่เสร็จ โอ้ย เหี้ยอ่อนแอ รอมานานแล้วที่จะฆ่ามึง ฮะ โอ้กูรู้ ไอ้งูพิษโอ้งูเหรอ ถ้างั้นมึงก็เป็นนกอีแร้งแล้วกัน ปล้นดัดหลังจากที่เขาทำทุกอย่างเพื่อมึง เฮ้ย กูเป็นผู้มีชีวิตรอดนั่นแหละที่ทำมาทั้งหมดนี้ก็แค่ใช้ชีวิตและตายไป แล้วแต่มึงอ่ะกำลังจะตาย นี่ฟันแขนแม่งเลย โอ้โห ยังสู้ได้เหรอฮะ แน่นอน โอ้โหมันง่ายมากเลยตอนนี้กูสู้กับพวกขี้ขลาดเนี่ยมีแค่นี้เหรอไอ้ปอดดำ สัตว์มึง โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งปาดหน้ากู กูจะเอาเงินทุกเซนเลย ทุกบาททุกสตางค์โอ้ย นี่แน่ ไอ้งูพิษ ไอ้สัตว์มา ฟัน มึงแพ้ มึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย มึง หนึ่ง อันนี้ หันมา โอ้โหฟันเข้าตาแม่งเลย โอ้โห ฟันกูนี่แม่นมากไอ้ปอดดำ มึงมานี่เลย จบเรื่องนี้กันไอ้เหี้ยตาแม่งไอ้นี่เลยบอดแน่เอ้ยฟรี F F F มึงต้องตาย ไม่เชื่อ กัดแม่งเลย ไอ้เหี้ยหยุดเถอะ ขอร้อง หยุดเถอะ พวกมึงทั้งคู่ แม่งเอ้ย แม่งเปลี่ยนไปดัด กูบอกแล้วมันเปลี่ยนไป มันกลับมาเพื่อมาปล้นมึงไม่ กูไม่ได้เปลี่ยนไปไอ้เมกา มึงนั่นแหละเปลี่ยนไป บอกดัดไปสิว่ามึงพูดอะไรกับเจ้าหน้าที่มิวตันมึงหุบปากไป มึงพูดไร้สาระมึงมันทรยศไอ้ไมก้า ไม่ใช่มอลลี่ดัดมัน มึงกำลังตายฮาไอ้ปอดดำใช่แล้วมึงก็ตายแล้วด้วยเหมือนกัน ข้างในตัวมึงอะตายแล้วไปกันเถอะดัด เอาเงินแล้วไปจากที่นี่กัน ดัด ไปกันเถอะไอ้เหี้ยดัดรับไม่ได้ อันนี้มันไร้สาระ เออแน่นอน ไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็ไปเอาเงินแล้วก็หนี ไอ้สัส อันนี้คือจบแบบไปเอาเงินแบบค่าความดี High Honor นะครับผม อันนี้มีค่าความดีสูง เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเล่นแบบค่าความดีต่ำ เรียบร้อยอาเธอร์ โอเคครับ อันนี้คือจบแบบไปเอาเงินนะครับผมแบบ ค่าความดี High Honor เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน